โอ้
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผม
ดีเนาะ กล้องยังคงดีเนาะ
สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเนาะ นะตอนนี้ก็
เซอร์หน้าไปบอลลุงนี่นะหรือว่าเซอร์หน้าไม่ได้นะปูน
ได้เวลา นะมาปั่นหน้าปูนนะฮะ
มามาใส่เลยใส่อยู่
ก็เมื่อสักครู่ก็ได้แต่งหน้าเสร็จแล้วนะ
มา
นะฮะตอนนี้ก็ได้เวลา นะครับผมแห้งพอแล้วเนาะ เราจะปั่นหน้าปูน นะครับผม ส่วนด้านล่างก็มันยังไม่แห้งเนาะเรามัน ผมอันขึ้นด้านบนก่อนนะฮะก็คือ บันแล้วก็มันก็จะสวยงามนะครับ
คนที่ถือคู่ก็คือลุงนินะคะ
ฝากไปกดติดตามช่องช่างนี้ Channel ด้วยนะ เอฟ ซี
วันนี้จะเอาเสร็จไหมข้างในเนี่ย
ห้องนั้นน่ะมัน
ข้างในน่าจะยังน่าจะยัง
น่าจะยังปูนหมดใช่ไหม
เขาอ่ะ เขาขึ้นปูนพอกระเทินนะครับ พี่น้อง
โอ้
นะ
ฮะ
เขาขึ้นปูนพอกระเทินนะครับ ห้องนั้นนะฮะ
ห้องนี้เหรอ
ใช่ผมไปดูแล้วโอ้โหอะไรวะ บอกว่าเสร็จเสร็จเสร็จไปดูแล้วโอ้โห
อืม
ดูครับ
โกหกเหรอ
โกหกนะฮะพี่น้อง
ใช่หรือเปล่า
ไม่คิดว่า เอ็นไนจะเป็นคนโกหกเนาะ
เราจะไปดูช่างพงปั่นแป๊บนึง
ยังคงสายปั่นเหรอ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะย้อยใส่หัวเรานะ
ด้านล่าง หิ้วคุเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
ปวดแขนนิดหน่อย
ปวดแขนนิดหน่อย
ช่องไฮโพธิชาแนล
ใช่
ไม่เป็นไร
เราก็มาดูสายปั่นนะคะ
จิ๊บจิ๊บ
สายปั่นครับผม โอ้
ซิบซิบน้ำแต่ละทีนี่ โอ้ยโอ้ย โอ้โห
นะคะก็ดูเพียงแค่นี้นะคะ
สายปั่นนะสิซิบโอ้โห ทางนี้ก็ปูนนะย้อยใส่หัวลุง
อย่าลืมกดไลค์กด
อื
นี่แล้ว
แชร์นะคะติดตามช่อง
ม
ชาแนลนะคะ
อืม
โอ้ทางนี้นี่ ลงคลิปแบบรัวๆเลยนะ เอฟ ซี
นี่สายปั่น ซิดน้ำแต่ละทีเราเปียกหมดเลยดูดิหนูมีแต่ปูนทั้งหมดเลยเรา
อืม สายป่าน
นะก็ ตรงนี้
เบิ่งดูหัวนะ
สวัสดีค่ะเรามาดูคลิปต่อไปนะคะช่องช่างนิชาแนลนะคะ
นี่เข้ามาดูสายปั่น่
นี ด้านนี้ใกล้แล้ว
สายปั่น
ทางนี้ก็ใกล้แล้วไหน
ใกล้แล้วเหรอ
ใกล้หมดแรงแล้ว
ใกล้
ไม่เกินเดือนเนาะ
ใกล้หมด ใกล้หมดความอดทนแล้ว
ใช่
ไม่เกินเดือนเนาะ
ลอยแขน
ลาลอยเลยเหรอ
ลาลอยไปทั้งตัวตน
ด้านนี้ก็ใกล้แล้ว
สูงเกินไป ประมาณนี้พอดี
ต้องปั่นให้เรียบนะ เอฟ ซี นะ
ตาระวังมันย้อยใส่หูใส่ตาลุงนี่เด้อ
ทำรวด
และขาว
จะทำอะไรก็ทำรวดฝั่งนั้นนะ
ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันคิดอะไรฝั่งนี้นี่
โอ้มันข้ามเหรอ
โอ
โอ้มันแรง้เกิน
ย น้ำปูนเนี่ยเฮ้ย
ทั่วไปหมดเลย
นะฮะมันแรงเกินมันแรงเกิน
โอ้ยเต็มหัว
หมดความอดทนแล้วครับ ไกลแล้วไกลแล้ว
ไปแล้ว เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
ใกล้จะหมดความอดทนแล้ว
เออใช่ไง
เนียบเลยนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน
แต่งเลย
ขวาก็ได้ซ้ายก็ดีนะฮะ เดี๋ยวเลย
อย่าคิดแง่ร้ายเชียวเชียว มันถูกมากเลย
อ๋ออยู่ข้างนอกป่ะ โอ้
เต็มหมด
วางนี้
โอ้
เต็มหมดอันภาพเข้านี่
โอ้
เออ โอ้
อะไรอาบน้ำให้ผู้ใหญ่เติม
เอาปีใหม่อย่าหดน้ำมนต์
อาบเลย อาบเลยอาบน้ำให้ผู้ใหญ่เติม
รดน้ำมนต์รดน้ำมนต์
อยากหดน้ำมนต์ปีใหม่ก่อน
เนี่ย
อ่า
ไปอะไรเลย อะไรนะครับ เจตีเกิดอาบน้ำนะครับเฮ้ย
ติดเปียกมัดเฮามีน้ำปูนทั้งหมดปะนี่
โอ้
เอาแม่มีอาบน้ำก็ไม่ได้นี่
ไปแล้ว ฮะเอาปูนมาไหม อย่าพึ่งนะเออ
เออห้องนู้นอาบยัง
ว้า ขันเหียนขันเหียน
มีแต่น้ำปูนเปียกทั้งหมดหัวเฮา ทั้งหัวทั้งหน้าผากปะนี่
ขันเหียนหมดเลย
มาที่ข้างกันเลย
มาทำมาทำ
สายปาน
น้ำ นะเข้าไปนะ เข้าใกล้นะ
ตาระวังโดนเรานะ
ฮะ
ได้ยัง
อ่ะ
ได้ยัง
ยัง
ยัง โอ้ น้ำปูน กระเด็นปิ้วเลย
มันหลายขั้นตอนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
โอ้โหกล้องใครวะเนี่ย
นะพี่น้อง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ
โอ้ ปวดแขนปวดแขน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิชาแนลนะคะ
หยุดปีใหม่ต้องมาหานวดแขนแล้วครับ
อืม
ติดตามติดตามคลิปนี้กันเลย
อืม
อ่าใจเย็นพี่แดงใจเย็น
เอาวะ เอาอีกจังไหม นิดนึงก็ทีแห้งเลย
เฮ้ย แต่ก็ทำนะฮะไอที บ่นแต่ก็ทำนะฮะ ทำด้วยใจครับพี่น้อง เฮ็ดด้วยใจครับ
นี่ นี่ เวลาเรากรีดร่องมันจะได้ไม่เป็นที่เมื่อวาน
ให้แต่งไป
เอามันปั่นแล้วเหรอช่างพง
พอแล้ว
บ่เห็นสงสัยนอนเปรมั้ง
บอกเอาเลยไหม เอา
บ่มีคนเผา
อันนี้มา ตรงนี้ได้แล้วนี่ ตรงนี้ได้แล้วนี่ เอาได้เอาเอาไอ้ไอ้ฟองน้ำมาเลยตรงนี้นี่เกี้ยวเลยนี่ จัดเลยเรา
ขอบคุณที่รับชมครับพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีครับ
โอ้